อ้าว
เฮ้ยมึง
พี่พายุ
พี่ขอตัวนั่งด้วยคนได้ไหมครับ
เชิญเลย
ได้เอาเลยครับเอาเลยครับ
มึงปัดฝุ่นเถอะ
สวัสดีค่ะพี่พายุจำเปิ้ลได้ไหมคะเราเคยเจอกันตอนที่พี่พายุมาหาเลนหนก่อนนะคะ
จำได้สิครับ
อ้าวแล้วพี่พายุมาทำอะไรเนี่ยครับอ๋อหรือมาเรื่องรับน้องอ่ะ
เปล่าพี่มารับแฟนอ่ะ
ฮะพี่มีแฟนแล้วเหรอใครอะพี่
ความลับ
ความลับอีกแล้ววันนี้ความลับทั้งวัน
มีแต่ความลับตัวนี้
กูจะกลับบ้านแล้ว
มึงปุบปับอะไรของมึงเนี่ยไอเลน อ้าวพี่พายุจะไปไหนครับพี่ยังไม่ได้ตอบคำถามผมเลยนะที่ผมถามนะครับ
กลับบ้านไงพี่บอกแต่แรกแล้วว่าพี่มารับแฟน แฟนพี่จะกลับบ้านเนี่ยพี่ก็ต้องกลับบ้านด้วยสิ ใช่ไหมเลน
Oh my god Oh my god Oh my god Oh my god
ไอซิก เมื่อกี้มึงถามกูใช่ปะว่าใครเป็นแฟนกู
ใช่
กลับบ้านกันครับพี่พายุ
Oh my god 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 Oh my god
พี่พายุกับเลนเป็นแฟนกัน
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้พี่ เป็นไปแล้วเนี่ย
ไอเลนเนี่ยนะ
โหตั้งแต่สอยเทพได้นี่ไอเลนเพื่อนเรานี่มันมั่นหน้าขึ้นเยอะเลยเนาะ Oh my god Oh my god.